เหมือนกันเพราะหนูอยู่หลังบ้านนะหนูออกไม่ได้
สอนที่ว่านะประวันโทรหาพี่ที่ว่าที่มันอยู่นี่ละมันเป็นหกหนึ่งสี่ ที่ว่า ประมาณสี่โมงที่ว่า ตัวโทรหาพี่อยู่ที่โรงพัก มันจะเกิดให้ประมาณ
แต่คนที่ตอนสวมหมวกที่ใส่หมวกข้างอ่ะ เป็นคนขับออกไปแต่คนที่จับหนูที่ขับที่ใส่หมวกกันน็อกขึ้นข้างหลังเลย แล้วก็ดึงออกเลย แต่ตอนเข้ามาแต่ตอนเข้ามาน่ะคนที่เดินมาหาหนูก่อนคือหมวกกันน็อกหนูก็ไม่รู้จักมันก็คิดว่าเป็นลูกค้าหนูเนาะ
ถ้าเบอร์นี่มันจะเบอร์นี่ ถ้าผมข้าวอ่ะเอาหก
คน
ว่า
สิบนี่นะ
ใส่หมวกกันน็อกเดินเข้ามาหาก่อน
ใช่
มันโชว์ก่อน
หนูก็เดินไปหนูถามว่าเอาอะไร
โชว์เนาะ อันนี้
เขาก็ล็อกมือเลย
หกหนึ่งเจ็ด สี่
รถมอเตอร์ไซค์ดับเครื่องไหม
รถมอเตอร์ไซค์เขานะ
หกหนึ่งเจ็ดแล้วก็เบอร์นี่
หนู แบบไหนอะ
สูงอ่ะคนสูง
สูงเหรอ
รูปร่างยังไง
รูปร่างไม่ไม่อ้วนนะไม่อ้วนไม่ผอม น่าจะเล็กกว่านี้อยู่แล้วก็สูงกว่านี้หน่อย พี่หนูเอาไว้ที่รถ พี่พาสวนไปก่อนเดี๋ยวเอารถไปจอดบ้าน
เลี้ยงเขามาขึ้นนะครับ
ไปไปบอกรถเอารถละไว้นี่เลย
คือหันหันก่อนแล้วก็รถออกไปก่อนไปใช่ไหม
ไปเหมือนกับผมให้ดี
แล้วตอนนี้อ๋อ พี่อยู่ข้างหลังนะ
อยู่ด้านหลัง
แต่มันมาทางไหนหัวมาทางหลังเหมือนกัน
มันมาทางหลังแต่เราไม่รู้ว่ามันเข้าทางไหนมันมามันมาทางนี้แต่มันมาทางนั้นเราไม่รู้ไง
อืม
ข้างใช้ไม่ได้
ตัวเนี่ยมันออกไปได้นะ ต้องไปเชื่อมไปก็ปีนี้
ถ้าจะ เออถ้าจะเอาไปก็เอาไป
ไปพอก่อน
เดี๋ยว
สืบสวนเดี๋ยวเอามันมีดกัดไป
อ๋อครับได้
อ่า
ก็โทรไปแจ้งเองนี่แหละค่ะ
อ๋อค่ะ
อ่ากล้องกล้องกล้อง
ที่อยู่อาศัยอยู่กับใคร
วงจรปิดดีไหม
อยู่นี่คนเดียว
ทำอาหารเรือ
ใช่กล้องวงจรปิดมี มีแต่มันใช้ได้ตัวนี้กับตัวนี้
มันมันเห็นไหมฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นร้านมินิมาร์ทหรือเป็นร้านอาหาร
ร้านอาหาร
ขายอาหารตามสั่ง
ใช่
มันเอ่อเกิดประมาณกี่โมงคะตอนนี้
ประมาณสี่โมงน่าจะสี่โมงประมาณสี่โมง เกือบสี่สิบนี่แหละ
อืม
ถ้าจำไม่ผิดนะ
สี่โมงสี่สิบเนาะ
ใช่
ล้วงไปใช่ไหมคะ
ล้วงเอาเลยเพราะว่าปกติแล้วเราขายของเสร็จตอนเย็นจะชอบนั่งนับเงินอยู่โต๊ะไม้หินอ่อนทุกวันแหละ
ด้านซ้ายด้านขวา
ข้างนี้ค่ะขวาค่ะ
เขาเขาเข้ามานี่คือเขายังไงครับเอาปืนขู่เลยไหม
มันไม่มีปืนเขามีมีดแต่เขาก็ยังไม่ได้ถือว่าเขาขู่แต่เขาล็อกล็อกมือเราไว้คนที่คนที่เข้ามาหมวกกันน็อกนะแล้วอีกคนหนึ่งอะถือมีดนะนะ
มีมีด
ถือมีดนะนะมันล้วงเอาเงิน มันล้วงเอาเงินพอล้วงเอาเงินแล้วมันก็ไปที่รถ แล้วไอ้คนที่จับแขนสองมือเราก่อนมันจะไปมันก็ผลักเรา
อ๋อ
แต่เราก็ไม่ได้ร้องอ่ะ เราก็กลัวเราก็สั่นนั่นแหละ โทรหาพี่จะไปโรงพักก็ยังไงเรา ก็พี่ก็มาก็เลยว่าโทรหนึ่งเก้าหนึ่ง คือมันกลัวเราไม่เคยเจอไง
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อจริงไม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อจริงค่ะ
นงนุชค่ะ
นามสกุลค่ะ
มาลาเภา
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ สี่สิบเจ็ด